คือจะพาแมวไปหาจิตเวชแมวเพราะแมวมันฉุนเฉียวมันชอบดุมันชอบถูฟ่อๆแล้วหนูบอกเขาว่าไง
ใช่ ใช่ค่ะ หนูก็บอกว่าเออแล้วพี่จะมาจะมารับหนู
ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ไอ้ดูมันก็ไม่ค่อยมีพิษสงนะลูกนะ
อันนี้ไม่ต้องเบลอร์เหรอคะ
เนี่ยนะ ฮะ
อันนี้ต้องเบลอร์ไหมแมว
ต้องเบอร์หน้าแมวเอาเบอร์หน้าแมวให้เขาหน่อย
เบอร์หน้าแมว
ไม่ต้อง
เบอร์
เอาเบอร์หน้า
หรอกพี่
หน้าแมวเดี๋ยวแมวมันฟ้องกูอีกเอ้า
แมวหน่อย
ไม่ใช่
เบอร์หน้าแมวต้องเบอร์หน้าแมวไหมน้อง
เบอร์หน้าแมว
ไม่ต้องหรอกครับ
เขาถาม
แม่น้องเขาน้องเขาเป็นคนรักแมวไง
ต้องเบอร์ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องลูกไม่ต้องเบลอหน้าหนูจะให้เบลอหน้ามันทำไมลูก
จะเบลอร์ทำไมลูก
สงสารมันเหรอเดี๋ยวคนจำหน้ามันได้อย่างเงี้ยเหรอ
สงสารแมว
ใช่ค่ะ
อุ้ย
โอ
โถตายแล้วลูก้เอ้ยสงสารแมว
เป็นคนรักแมว
ชีวิตที่เขาเบลอนี่เขากลัวว่ามันจะมาใช้ก็แทบความเสียหายครับ
คู่ชีวิต
เขาเป็นห่วงแมวเขารักแมวพี่
อืม
เอาเอาเบอร์เบอร์เบอร์เขาหน่อย
เอาเบอร์แมวเบอร์แมว
ต้องต้องเบอร์ไหมเบอร์นี่แมวเขาหรือแมวเรา
แมวเขาค่ะ
แมวเขา